โดนอีก แบรนด์ดังร่อนจดหมายพักงานดิว อริสราไม่มีกำหนด ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับนางร้ายหน้าสวยดิว อริสราทองบริสุทธิ์ที่หลังจากถูกแฉกลางรายการดังว่าได้ยืมนาฬิกากระเป๋าแบรนด์เนมสร้อยคอที่มีชิ้นเดียวในโลกรวมมูลค่ารวม 62 ล้านบาทจากมาดามเมนี่หรือคุณเมวาสนา อินทแสงนักธุรกิจชื่อดังแล้วไม่นำมาคืนตามกำหนดแถมยังกระจายของที่ได้มาเอาจำนำเพื่อหาเงินใช้หนี้ซึ่งจากข่าวดังกล่าวทำให้สาวดิวได้รับผลกระทบเต็มๆสินค้าแบรนด์ต่างๆที่สาวดิวเป็นพรีเซนเตอร์ได้ทยอยออกจดหมายแจ้งให้ทราบว่าได้ยุติการทำงานร่วมกับเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำแถลงการจากแบรนด์บาบาล่า บาบาร่า แบรนด์บาบาล่าขอแจ้งให้ทราบว่าบริษัทได้มีการพูดคุยร่วมกับคุณดิว อริสราและมีมติร่วมกันในการพักการปฏิบัติหน้าที่พรีเซนเตอร์ของคุณดิวชั่วคราวแบบไม่มีกำหนดเพื่อให้คุณดิวมีเวลาจัดการและเคลียร์ปัญหาส่วนตัวอย่างเต็มที่ ซึ่งทางแบรนด์เข้าใจทุกฝ่ายและเห็นใจในสถานการณ์ดังกล่าวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณดิว อริสราได้ทำหน้าที่ในฐานะพรีเซนเตอร์ของบาบาบาล่าด้วยความตั้งใจทุ่มเท และรับผิดชอบในงานทุกขึ้นอย่างมืออาชีพขอขอบคุณในความร่วมมือที่ผ่านมาสำหรับการดำเนินการต่อจากนี้ เราจะมีการหารือร่วมกันอีกครั้งในเวลาที่เหมาะสมเพื่อพิจารณาทิศทางที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายทางบาบาล่าขออภัยลูกค้าทุกท่านหากเหตุการณ์นี้ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในแบรนด์เราขอยืนยันว่าบริษัท ยังคงยึดมั่นในคุณภาพของสินค้าและความตั้งใจในการให้บริการที่ดีที่สุดเสมอมาสุดท้ายนี้บาบาล่าขอส่งกำลังใจให้ทุกฝ่ายผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีและขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนแบรนด์ของเราอย่างต่อเนื่องอริสราทองบริสุทธิ์หรือดิว อริสราอยู่ในวงการด้วยบทบาทที่หลากหลายเป็นทั้งนักร้องนางแบบพิธีกรยูทูบเบอร์และบทบาทที่โดดเด่นที่สุดคือนักแสดงโดยบทที่แจ้งเกิดคือละครชุดอุบัติรักข้ามขอบฟ้า2ในบทของแซนแต่ประตูสู่การเข้าวงการบันเทิงที่แท้จริงคือการถ่ายแบบลงนิตยสารแฟชั่นดิว อริสราเกิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2533 เป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีเป็นลูกสาวคนเล็กสุดของครอบครัวมีพี่ชายทั้งหมด 4 คนมีคู่ชีวิตชื่อเซบาสเตียนลีแต่งงานกันเมื่อปี 2565 มีลูกด้วยกัน 2 คนเจ้าตัวเคยศึกษาที่โรงเรียนพระมารดานิจจานุเคราะห์โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์และศึกษาระดับชั้นเกรด 11-12 ที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ที่ Accademia Italiana Fashion Design สถาบันศิลปะการออกแบบและแฟชั่นดีไซน์ชั้นนำของอิตาลี ดิว อิสราแจ้งเกิดในฐานะนักแสดงเมื่อปี 2552 จากละครเรื่องอุบัติรักข้ามขอบฟ้า2ในบทบาทของแซนนางร้ายของเรื่องและต่อมาในปี 2556 ก็ได้รับเล่นละครเรื่องต้นรักริมรั้ว กับบทบาทแตงกวาซึ่งได้เป็นตัวร้ายอีกครั้ง